สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้แกงเห็ดเผาะครับพี่น้องอู้ยอ่อนดีขนาดเนาะได้มีเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ผสมกันไปนะพี่น้องนี่เม็ดใหญ่ก็มีแต่เม็ดน้อยนี่อ่อนดีขนาดนะนี่อู้ยหยอดน้ำปลาแดกนัวๆคือเก่าครับผมแซ่บข้าวเหนียวร้อนๆได้แจ่วพริกดิบมากินกับครับพี่น้องพิเศษสุดเนาะนี่ นี่นี่นี่อู้ยได้อึ่งมาใส่นำสองโตครับอืมของมันหมานพี่น้องครับ อืม อื้อฮือ ปีนี้เทื่อแรกครับ อืม อื้อฮือ ได้อึ่งไข่มากินกับของมักครับแกงใส่เลยครับมีสองตัวครับพี่น้อง ราดแจ่วพริกดิบเบิ่งกันดู อู้ยคักมา อื้อฮือ อื้อฮือ แซ่บดีขนาดครับ อื้อฮือ อื้อหือ อ่อนดีขนาด อื้อหือ ตัวนี้กับไข่ด้วยครับพี่น้อง โอ้โห เน้นๆแบบสะใจก็ดู ไข่เน้นๆก็ใส่แก้วเข้าไปโอ้โห มาพี่น้องมา อื้อหือ อื้อหือ มันหยาบๆดีขนาดอะ แก้วกินเนี่ยมันก็แซ่บมา อื้อหือ กรอบมันดีขนาดครับแบบว่า อ่อน มันได้อ่อนดีขนาดเลย อืม อื้อหือ เล็กๆแต่กรอบมันอ่อนดีขนาดเนาะ นี่แหละมักหน่วยน้อยจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องถ้า เราบ่อยากเสี่ยงก็หน่วยน้อยๆจักหน่อยมันสิบ่ค่อยแก่ ใส่น้ำซุปเข้าไป อื้อหือ แซ่บครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดครับผมอื้อแกงเห็ดเผาะ ใส่ข้าวเหนียวคำใหญ่ก็อยู่จังมั่งล่ะบัด <laughs> เอา พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดครับผมแกงเห็ดเผาะบัดนี้เหลือแต่เห็ดระโงกครับทันได้กินเห็ดระโงกกับเห็ดเผิ้งเนาะปีนี้เนาะพี่น้องเนาะเออพี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดเด้อสิได้แซ่บๆครับผมมื้อนี้วันก็ดีขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับสวัสดีครับ